อยู่นี่อยู่ Sephora ค่ะ วันนี้มาช็อปใครนะทำออนไลน์นะ ห้ามพลาดเครื่องสำอางนี้เลยนะ ครูนะ ตอนช่วงแรก ๆที่ทำออนไลน์แต่งหน้าเท่าไหร่หน้าก็แบบไม่เล่นไฟนึกออกปะจัดแสงก็ยาก จนครูมารู้ความลับนี้ค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โปรตุเกสนะคะ มารู้ความลับนี้จากคุณครูของครู ผู้ซึ่งเวลาออกกล้องแล้วหน้าสวยพุ่งออร่ามากอะอารมณ์เหมือนแบบสวยจนงงอะแล้วครูก็ไปเหมือนล้วงความลับมาว่าคุณครูของครูนะก็คือครูฮันนี่นะคะเฮ้ยทำไมเวลาออกกล้องแล้วหน้าเขาพุ่งจังเลยนะคะจนมารู้ว่าใช้ยี่ห้อนี้ใช้ เอ่อเป็นเหมือน ทั้งรองพื้นแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกเป็น primer แล้วก็เป็นเหมือนคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ จริงๆอ่ะ key อ่ะคือใช้คอนซีลเลอร์รุ่นที่ควรใช้ทำออนไลน์คือเล่นแสงควรจะเล่นแสงเนาะ คือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมียี่ห้อหนึ่งซึ่งตอนนี้ที่ Sephora เมืองไทยครูไปค้นหามาแล้วเมื่อก่อนอ่ะเคยเอาเข้ามาเมืองไทยพอครูรู้ความลับนี้ จากครูของครูใช่ป่ะแล้วครูก็ไปหาซื้อไว้ปรากฏว่า เอ่อก่อนหน้านั้นอ่ะเมืองไทยเอามาขาย Sephora เอามาขายแต่ปรากฏว่าพอครูเพิ่งรู้ความลับเนี้ยแล้วครูจะไปซื้อมาใช้ได้บ้างอะทุกคนปรากฏเขาเอาออก ไม่ขายในเมืองไทยครูก็พยายามนะคะในการไปหาแบบว่าเพื่อนที่ไปแบบตาม Sephora สิงคโปร์ไปตามประเทศอเมริกาใครบินไปมาเลใครบินไปยุโรปครูพยายามถามว่าเนี่ยจะฝากซื้อนะคะยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่ง ปรากฏ Sephora ในแบบแถวเอเชียสรุปง่ายๆนะไม่มีขายไม่มีขายแล้วนะคะคือมันจะเล่นไฟทำให้หน้าแบบว่าเหมือนพุ่งอ่ะเหมือนเล่นกับแสงอ่ะทุกคนเวลาเรางงว่าบางคนทำไมออกกล้องแล้วแบบว่า เนี่ยมันคือยี่ห้อนี้ค่ะ Too Faced ซึ่งเมืองไทยไม่มีขายแล้วแล้วครูก็พยายามแบบไปหาตาม Shopee Lazada คนที่แบบเหมือนเหมือนแบบรับ pre-order สั่งไปแล้วปรากฏว่าสั่งไม่ได้อ่ะเหมือนอารมณ์แบบเขารับ pre-order ใช่ป่ะครูก็โอเคยอม pre-order จ่ายจ่ายเพิ่มอะค่ะนะคะปรากฏว่าเขาไม่รับทำแล้วนะคะนี่ นะอันนี้เป็นตัว foundation เป็นรองพื้นนะคะ มันก็จะมีความเล่นแสงเทคนิคอ่ะครูให้เทคนิคอ่ะนี่คือยี่ห้อที่เวลาเลือกเอ่อคือหนึ่งเลือกที่แบบรุ่นที่เล่นแสงนะคะแล้วมันก็จะมีบางยี่ห้อที่เขาผลิตมานะสำหรับเล่นแสงสองเวลาเลือกอ่ะให้ลองที่บริเวณหน้าเลยนะ ทาบให้แบบใกล้จริงนะ ให้แบบใกล้จริงเนาะไม่ต้องเอาแบบว่า drop เหมือนบางคนแบบว่าจะเลือก drop กว่าเขาเรียกว่าอะไรให้มันเข้มขึ้นเพราะมันเพราะมันจะมีบางยี่ห้อนะคะของของรองพื้นที่เหมือนกับว่าอ่าพอทาไปเนี่ยสีมันยังไม่เสมอสีมันอาจจะดูดำแต่พอต้องทิ้งให้แบบเซ็ตตัวสักพักหนึ่งสีถึงจะเข้ากับสีผิวแต่ยี่ห้อนี้คือไม่ต้องนะคะมันแล้วแต่ยี่ห้อของเครื่องสำอางนะคะว่าคือเขาผลิตมาเพื่อให้เหมือนแบบรอทิ้งไว้เซ็ตตัวหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปเนี่ย ถ้าเทียบกับตรงเนี้ยถามหน่อย ผิวตรงแขนอะเวลาเราไม่โดนแดดกับผิวตรงหน้า นี่วันนี้คือจริงๆทริปเนี้ยครูโดนแดดเยอะมากเลยนะ แดดที่นี่แรงมากเนี่ยดูดิ แค่ เอ่อสีตรง ตรงแขนกับตรงหน้ามันไม่เสมอกันอะใช่ป่ะคนชอบไปแบบเนี่ยลองตรงแขนมันก็ไม่ได้ตรงสีตรงหน้าดิ ให้เทียบตรงหน้าเลยนะคะ นะ กับอีกอันนึงนะคะที่ จริงๆต้องมีเป็น primer ด้วยนะคะ ของยี่ห้อเนี้ย สิ่งที่มันจะช่วยเราได้เยอะๆมากคือตัวนี้ทุกคน เขาเรียกเป็นคอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์เนี่ย นะคะ คือครู ครูวิ่งมา Sephora เพราะว่าครูอยากรู้ว่ายี่ห้อในยุโรปอะ ยังมีขายอยู่ไหมยังมีขายอยู่ไหมนะคะ นี่ ของ Too Faced คือวิ่งกรี๊ดมาเลย วันนี้เป็นวันช้อปปิ้งนะคะ สามีอนุญาตให้วันนี้เป็นวันช้อปปิ้ง <laughs> เพราะว่าจะกลับแล้วนะ ใครที่แบบอยากได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าทำออนไลน์ บอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้นะคะ ใครอยากสั่งซื้อนะคะ ลองไป search เอ่อหาสี นะ สีที่ใกล้เคียงเนาะ มันก็จะมีโทนอะ warm nude natural beige snow natural beige nude นะคะ swan sand คือเป็นเหลืองขาวเหลือง ออกเหลืองหน่อย ออกน้ำตาลหน่อยอย่างนี้นะคะ ของครูเมื่อกี้ที่เลือกไว้เป็นสีแบบเขาเรียกว่าสีอะไรนะ natural beige ถ้ากลางๆไม่แน่ใจเนี่ยเป็น natural beige ถ้าแบบคนไม่ได้ คนไม่ได้แบบอ่าน้ำตาลเยอะนะ เออ แต่ถ้าออกไปทางสีแบบน้ำตาลหน่อยอ่ะอาจจะเป็นนูดหรือ sand นะคะ นะ ใครอยากสั่งซื้อสั่งได้นะ ถ้าเป็นรองพื้น ถ้าเป็นรองพื้นนะคะ นะครูให้ในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายช้อปปิ้งพรุ่งนี้ครูจะกลับแล้วนะ ถ้าจะสั่งฝากสั่งซื้อให้สั่งเลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นตัว primer primer เนี่ยช่วยให้อะไรเล่นแสงแล้วก็ ติดน้องเออเวลาแต่งหน้าจะติด ต่างติดติดง่ายนะคะ ติดทนนานแล้วความพิเศษของยี่ห้อนี้คือ เล่นแสงดีมากเวลาออกกล้องนะคะ สำหรับเมื่อกี้รองพื้นใช่ไหม สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นคอนซีลเลอร์เทคนิคของครูชัตตี้อันที่สามแล้วกันเนาะครูจะใช้คอนซีลเลอร์ผสมกับรองพื้นค่ะ เวลาแต่งหน้าค่ะ มันจะเกลี่ยได้แบบเนียนวิงวิงนะคะนะ ถ้าใครอยากได้คอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ คือคอนซีลเลอร์หลายคนใช้เพื่อแค่ปกปิดริ้วรอยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะครูจะผสมบางๆกับรองพื้นนะคะ มันก็จะได้ความนัว บวกความเล่นแสง บวกความแบบ คือเราไม่ได้แบบเหมือนปกปิดปื้ดทาคอนซีลเลอร์ปื้ดเดียวแล้วมันดูหนาแล้วไปทารองพื้นอีกรอบหนึ่งหน้ามันจะดูเหมือนแต่งหน้าหนาครูผสมไปเลยนะคะ มันก็จะออกมาเหมือนแบบปกปิดนิดหน่อย แล้วก็เนียนเกลี่ยธรรมชาติ ใครอยากได้คอนซีลเลอร์ด้วยครูให้ในราคา สองพัน สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ รีบสั่งซื้อเลยนะคะ ทักไปที่ ไลน์ แอดครูฉัตรนะคะ เดี๋ยวครูจะทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะคะ ครูจะทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ทักไปที่ ไลน์ แอดครูฉัตรนะคะ วันนี้วันช้อปปิ้งวันสุดท้ายแล้วนะคะ ใครอยาก ได้เคล็ดลับความสวยแล้วครูบอกได้เลยว่าในเอเชียแล้วก็ของที่ไทยหาซื้อไม่ได้สั่ง pre-order ครูก็หาไม่ได้นะคะ มาเจอที่นี่ครูเลยวิ่งปู๊ดเข้ามาแล้วก็นึกถึงพวกเรานะคะ เผื่อใครอยากได้ด้วยนะคะครูปักเลขที่บัญชีไว้ให้แล้วนะคะทักไปที่ ไลน์ แอดครูฉัตรได้เลยนะคะ โอนเข้ามานะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เดี๋ยวจะใครอยากรู้เทคนิคอะไรอีก อยากให้แบบเอ่อเวลาช้อปปิ้งควรเลือกเวลาแบบทำออนไลน์ เนี่ยคือเอ่อสิ่งที่คนควรออนไลน์ควรจะต้องทำออนไลน์ควรจะต้องมีในการแต่งหน้านะคะ ก็คือไม่ใช่แค่ทาเพื่อปกปิดแล้วหน้าวอก แต่มันคือ การทาเลือกเครื่องสำอางให้แบบเล่นแสงเล่นกับแสงด้วยเราจะจัดแสงง่ายแล้วหน้าเราจะดูวาวดูแบบ สวยพุ่งกว่าชาวบ้านเขานะคะ นะคะ มันคือเทคนิคในการทำออนไลน์นะคะ ให้มันสวยพุ่งออกจอโอเค วันนี้ไปก่อนละ นี่แค่เจอร้านแรก ก็เสร็จเขาละ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนมาก บ๊ายบายค่ะ